สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พามาชม MU-X นะครับแต่งสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ สำหรับคนที่อยากดูนะครับเป็นแนวทางการ แต่งรถนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเซตนี้นะครับ แต่งอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยว ขอแจ้งราคาก่อนเลยแล้วกันนะครับว่ารุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นอะไรแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น MU-X Phantom Collection นะครับตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับจะทำมาด้วยกันสองสีก็คือตัวสีขาวมุก กับสีเทานะครับ เป็นสีเทาที่หลายๆคนอาจมักจะเรียกก็เป็นเทาแลมโบครับเป็นสียอดฮิตเลยนะครับ จะมีสองเครื่องยนต์นะครับมีตัว หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี กับตัว สามพัน นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นที่มาแต่งนะครับเป็นรุ่นตัว หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ราคานะครับก่อนที่ตกแต่งอุปกรณ์นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกพัน บาทนะครับถ้าเป็นสีขาวมุกนะครับก็จะบวกราคาเพิ่มไปอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าชุดนี้นะครับมีแต่งอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูตั้งแต่ด้านหน้าเลยครับ ตัวนี้จะเป็นงานสเกิร์ตนะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับเป็นของ Kato นะครับ Kato เนี่ยเขาจะทำมาด้วยกัน สองซีรีส์ด้วยกันนะครับก็คือตัว Emperor กับตัว Explorer นะครับคือรุ่นนี้ครับจะเป็นตัว Emperor ตัวนี้ครับ Emperor เนี่ยเขาจะมีตัวอักษรอะคริลิกติดที่หน้าฝากระโปรงนะครับสเกิร์ตเนี่ยครับสเกิร์ต ด้านหน้านะครับจะเป็นการครอบนะครับครอบไปกับตัวชิ้นงานเดิมนะครับสีก็จะทำ เนียนเลยครับ แทบดูไม่ออกครับเพราะงาน งานเขาทำบ่อยอะครับก็เลย เรียบไปเลยครับเนี่ย ตัว ตัว Emperor ครับจะมีตัวลักษณะเส้นตัว C นะครับแบบนี้ครับ เป็นการครอบนะครับครอบไปกับชิ้นงานเดิมนะครับ แล้วก็ตัว กันชนหน้านะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่ครอบไปกับ กระจังหน้านะครับเป็นสีดำดำเงานะครับ แล้วก็เขี้ยวสองชั้นตรงนี้ก็จะมีเส้นสีแดง ตัดนะครับ ชุดนี้ครับ ชุดนี้นะครับชุดนี้จะเป็นครอบเข้าไปนะครับแล้วก็ตัวสเกิร์ต ด้านหน้านี้นะครับสเกิร์ตด้านหน้านี้ก็เป็นชุดครอบเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวจุดเชื่อมนะครับแล้วก็มีขอบยาง ซิลิโคนนะครับ แล้วก็มีเส้นสียางปิดนะครับก็คือเพื่อให้ดู กลมกลืนไปกับของเดิมนะครับ ให้ดูข้างหน้า ชัด เซตนี้ จะได้คิ้วล้อด้วยนะครับ คิ้วล้อด้านหน้าเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ สามนิ้วนะจากสายตาที่ผมดูว่าประมาณสามนิ้วได้นะครับ แต่คิ้วล้อข้างหลังเนี่ยจะใหญ่กว่า คิ้วล้อด้านหน้านิดหนึ่งครับ รุ่นนี้นะครับ Phantom ล้อแม็กจะเป็นสีดำเป็น อุปกรณ์มาตรฐานมาจากโรงงานเลยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาปกตินะครับ ก็จะเป็นล้อ สี สีเงินนะครับ ชุด นี้จะได้ตัวครอบนะครับชุดครอบบันไดข้างนะครับมาด้วยนะครับ นี่ฮะ ชุดครอบเขานะครับนี่ฮะครอบครอบตัวเดิมไปนะครับ จะมีแผ่นเพจของตัวแบรนด์เขาด้วยนะครับคาโต้ ด้านข้างก็จะเป็นแผ่น เป็นแผ่นพลาสติกอะคริลิกครับติดเข้าไปแล้วก็มีเดินเส้นสีแดง นะครับ จะเป็นสีดำแต่ว่าจะเป็นออกดำด้านนะครับ มีอักษร MU-X อยู่ นี่ครับ คิ้วหลังเนี่ยจะใหญ่กว่า ด้านหน้านิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็นตัวสเกิร์ตที่ครอบไปกับ ชุดหลังนะครับ นี่ฮะ ตัวที่ครอบไปกับชุดหลังก็คือตั้งแต่เดี๋ยวผมไล่ให้ดูตั้งแต่ตรงนี้นะครับชุด ครอบไปกับชิ้นงานเดิมนะครับ ชายล่างแบบนี้ ไฟเบรกตรงนี้ติดด้วยนะครับ ไฟเบรกติดด้วยแล้วก็ตรงนี้ส่วนตรงนี้จะเป็นงานเป็นสติ๊กเกอร์ สติ๊กเกอร์นะครับติดเพิ่มมานะครับ พวกเซ็นเซอร์จุดเว้าเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวคาดเอวนะครับ ตัวคาดเอวเป็นการครอบไปกับชิ้นงานเดิมนะครับ ให้ดูนะครับตัวนี้ฮะครอบไปกับตัวชิ้นงานเดิมนะครับตัวไฟก็ติดนะครับไฟไฟเบรกก็ติดนะครับ แล้วก็มีสปอยเลอร์นะครับด้านหลัง ที่เพิ่มขึ้นมาสปอยเลอร์ก็จะเป็นการครอบไปกับชิ้นงานเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบคันทีครับตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูภายในกันนิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภายในของรุ่น Phantom Collection นะครับ ภายในเนี่ยจะเน้นโทนสีดำหมดเลยนะครับ ถ้าเป็นตัว Ultimate อ่า Ultimate นะครับ รุ่นท็อปเหมือนกันที่เป็น Ultimate ก็จะภายในจะเป็นเบาะสีน้ำตาลเข้มนะครับ แต่พอมันเป็นรุ่น Phantom Collection เนี่ยจะเน้นโทนดำหมดเลย เบาะจะเป็น Coolmax นะครับ สีดำนะครับ Coolmax ที่ไม่อมความร้อนนะครับ ส่วนจุดอื่นๆเนี่ยครับก็จะเหมือนกันนะครับ กับรุ่น Ultimate นะครับเน้นโทนสีดำนะครับ แล้วก็ชุดนี้นะครับของ Carto นะครับจะได้ตัวตัว scuff plate กันรอยด้วยนะครับ เซตนี้นะครับ ก็จะให้เซตของกันรอยตรงขอบประตูมาด้วยอ๋อแล้วก็กันรอยตัวฝาท้ายด้วยนะครับ ให้ดู นี่ครับก็จะได้ตัวกันรอยฝาท้ายมาด้วยนะครับฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้านะครับ เปิดปิดด้วยไฟฟ้าแล้วก็มีระบบ Step Sensor ด้วย ตัวนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นคือรุ่นท็อปของรุ่นท็อปอีกทีครับ ก็คือมีรุ่น Ultimate ที่ท็อปอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีตัว Phantom Collection ที่ทำเพิ่มเข้ามานะครับ สเกิร์ตนะครับชุดนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ ทั้งเซตเลยนะครับ ส่วนลูกค้านะครับที่จะสนใจลูกค้าที่สนใจนะครับ รุ่นนี้อยากออกรุ่นนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดสี่เก้า นะครับ หรือลูกค้าท่านไหนนะครับที่ต้องการใช้งบประมาณที่น้อยในการออกรถน้อยนะครับ เริ่มต้นก็หลักหมื่นนะครับ รุ่นนี้พร้อมของแต่งแบบนี้เซตแบบนี้ทำได้นะครับ สนใจนะครับ ติดต่อผมได้เลยครับ เบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวมีคันอื่นนะครับ สวยๆแต่งแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวอาร์ตมาถ่ายลงให้ดูครับ